สวัสดีค่ะพ้อกับยายมงยามเช้าอีกแล้ว มื้อนี้ยายมงมีเมนูมาเฮ็ด อีกคือเก่าหั่นล่ะค่ะพี่น้อง สิอ่อมน่องงัวค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะน่องงัว ต้มเปื่อยๆ ใส่ข่าใส่ตะไคร้เอาไว้แล้วค่ะเปื่อยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หั่นเป็นตอน พอคำพอดีกินพร้อมที่สิอ่อมได้เลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเนื้องัว เปื่อยๆ ยายมงก็สิมาปรุงเคียงเลยค่ะ นี่จ้าอันนี้ก็เป็น ตะไคร้หอมแดงพริก ตำหยาบๆค่ะ อ่อมใส่มัน ผักซี่ค่ะผักชีลาวแล้วก็ผักอีตู่ผักอีเลิศแล้วต้นหอมค่ะ ใส่น้ำปลาร้าปลาแดกเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ยายมงก็สิลงมืออ่อมเลยค่ะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามมื้อเช้าล่ะพี่น้อง เคียงแกงลงไปเลย หอมแดงค่ะตะไคร้ค่ะ พริก ตำร่วมกันค่ะ เคียงด้วยน้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้าลงไปเลย ผงชูรสจ้า น้ำปลาเล็กน้อย เกลือยายมงเอาใส่ตอนที่ต้มเนื้อเลยค่ะ เกลือยายมงเอาใส่ไว้แล้ว ตอนที่ต้มเนื้อค่ะ ซิมรสค่ะ แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง ให้เนื้อ ให้เนื้อให้ น่องงัวเข้ากับเคียงก่อนค่ะ แล้วยายมงก็สิเอาอันผักลงเลยค่ะ มีแต่อายควนพี่น้องเดี๋ยวก็บ่เห็น เดี๋ยวบ่เห็นในหม้อ ค่ะหม้อกำลังฟดเลย บรรยากาศก็ดีๆพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศยามเช้า รอบบ้านยายมงอากาศเย็นสบายพอดีพอดี เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามมื้อเช้า อยู่กับครัวนอกบ้านเฮานี่แหละค่ะ เนื้องัวยายมงก็ น่องงัวยายมงก็ตุ๋นไว้จนเปื่อยแล้วค่ะพี่น้อง ต้มไว้จนเปื่อยแล้ว มาไข่สาค่ะ ต่อไปก็สิเอาผักลงไปเลย ลูกโดดลงจักน้อยค่ะ ต่อไปก็สิเอาต้นหอมลงไปเลยค่ะ ต้นหอม ผักอีเลิศ ผักอีตูค่ะ ผักซี่ค่ะพี่น้อง ผักจะหลายจักน้อยมื้อนี้ค่ะ โดนๆจั่งค่อยสิมีโอกาสได้กินน่องงัวค่ะพี่น้อง ค่ะผักเปียจักน้อยหนึ่ง ยายมงก็สิโยกลงค่ะ ยังเกาะ
เอาไปให้เด็กน้อย ให้บอก ให้ตอนให้ให้ตอนไปโรงเรียน ไม่พอได้ให้เอาไปให้เด็กน้อย
ผักเปียจักหน่อยยายมงก็สิยกลงเลยค่ะ ซิมรสกับนัวแซ่บพอดีแล้วค่ะ
กินยัง
ซิมอีกรอบค่ะ ซิมรสอีกรอบนึง แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง ต่อไปก็สิยกลงเลยยกหม้อลงเลย
แต่ตัวหน่อยก็ตัดยังไง
นี่ค่ะพี่น้องอ่อมน้องงัว เสร็จเรียบร้อย เทใส่ถาดกินนำกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง อ่อมน้องงัวแซ่บๆ นี่ค่ะ แล้วแล้วจ้าพี่น้องคุกคักจักน้อยยายมงทั้งถือกล่องทั้งเงิน เฮ็ดแนวกิน ก็เป็นเอาว่าเสร็จเรียบร้อยมาเด้อจ้า แซ่บๆนำกันยามมื้อเช้าเด้อค่ะ อ่อมน้องงัวใส่ผักหลายอย่างล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายมงก็ขอจบคลิปซ้ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อสวัสดีค่ะ